แม่หนูพากินสวัสดีค่ะ จากสำหรับมื้อนี้ก็พบกับคุณแม่และกระเดมโบอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับมื้อนี้นะจ้ากสิขอนำเสนอเป็นอะไรคะแลมโบ
อืมเยลลี่ไข่ดาว
เยลลี่ไข่ดาวค่ะ ตัวนี้ก็คือ เมนูโปรดของแลมโบไหม
เมนู
เมนูโปรดโบชอบมากไหม
ชอบ
ชอบมากมามาม่าจะพาแลมโบกินเยลลี่ไข่ดาวด้วยจ้ะพี่น้องเป็นเมนูตามใจเล็กน้องมือนึงจ้ะพี่น้อง
ไหม เห็นไหม บอกว่าอะไรอ่ะ โอ้
อันดับแรกเราต้องทำไง
อืม
ทอดไข่ดาวก่อนไหม
ได้เลย
ทอดไข่ดาวก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องวางซ้อนไว้นี้ก่อน
ค่ะ อ่าแล้วเท
เดี๋ยวเดี๋ยวลำโบก็วางไว้นี้ก่อน
ตัวนี้จะเป็นเม็ดเปาะแปะเปาะแปะด้วยจ้ะพี่น้องถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนน้ำมันไว้ทอดไข่ด้วยจ้ะ อ่า แล้วเราจะตามด้วยอะไรคะ
อืม
และตัวนี้ก็คือเยลลี่ไข่ดาวของเรานั่นเองจ้ะพี่น้อง
อืม
แล้วเราก็จะเอาเยลลี่ไข่ดาวด้วยจ้ะ
เอาเลย หัวหมักเลย
หอมมากเลย
มันมีหนามใสๆเหรอ
ครับผม จะลำดับต่อไปด้วยจ้ะพี่น้อง เราก็จะเปิดเยลลี่ไข่ดาวจ้ะ เทใส่ถาดเหมือน เหมือนกระทะละคุณพี่น้องจ้ะว่าไงกระทะ แล้วก็จะมีเสียงเปราะแปะเปราะแปะจ้ะ
เลย
เสียงคือข้าวทอดไข่จ้ะพี่น้อง น้ำมันกำลังเดือดประมาณนั้น
เอากิน
ไข่สุกหรือยังคะแลมโบ
สุกแล้ว
ว้าว และเมื่อไข่สุกเราทำไงคะ
อืมกิน
กินได้เลยไหน ช้อนแลมโบอยู่ไหนเมื่อกี้
นี่ไง
ว้าว แล้วก็มีเขาก็จะมีช้อนแถมให้หนึ่งคันนะจ๊ะ
แล้วก็จานล่ะ
นี่ไงคะ
จาน
กินคากระทะเลย เอาช้อนตักกินค่ะ ตักเลยค่ะ
เลย
ว้าว อร่อยไหมคะ ถ้าอร่อยทำไงคะ
เอาเหรอ
อืม อร่อย เอายังไม่หมดเลย กินให้หมดสิ อืม พี่น้อง ฟังเสียงหยำเป็นตาแซ่บเพื่อหยัง
มันปองแปงด้วย
คุณแม่ก็อยากคือกันได้จ้ะ คือน้ำลายน้ำแล้ว
บุกคือน้ำลาย
ครับผม เราก็จะทอดอีกฟองหนึ่งเนาะ
ไปเลย
ได้เลยอาโบถือไข่ดาวไว้ก่อน
ไปเลย
อย่าเพิ่งแกะนะ เดี๋ยวมาม่าแกะให้
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
แล้วเราก็จะเท เม็ดเปราะเปรอะเปราะเปรอะลงไปได้จ้า
เอ้ยนี่บูจะแกะไข่ให้หมาเด้อไข่ดาวเยลลี่
ไข่ดาวเย็น แล้วเราก็ตามด้วยนะคะ
อืม
นี่คืออะไรคะ
เยลลี่ไข่ดาว
เยลลี่ไข่ดาวเด้อจ้าพี่น้อง แกะยากอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง
แบบมันปังแปง
ใช่ไง
แบบแบบบัวกินแบบปังแปงหมากเลย
ข้าไถ่เด็กหน่อยแกะเองนี่ก็ถือว่ายากด้วยจ้ะพี่น้อง
บัว
ขนาดแม่แกะก็ยังถือว่ายาก
อืม อืมเลยอ่ะ
ว้าว
ว้าว
บางทีมันมีเสียง ปอแปะปอแปะเหมือนเขาทอดไข่ไหมจ๊ะพี่น้อง เหมือนกระทะกำลังเดือดประมาณเนี้ย เป็นเยลลี่ดุกดิกดุกดิกน่ากินมากเลย อันเนี้ยให้มาม่าหรือโบจะกินเอง
ให้มาม่า
ว้าวโบรักมาม่าเหรอคะ
รักมาม่าไง
มาม่าขอชิมนะคะ
ไปเลยมาม่ากินกินจากกระทะเลยนะ
กินจากกระทะเลยใช่ไหมคะกระทะไม่ร้อนใช่ไหม
ได้เลย ไม่ร้อน
ไม่ร้อนกินได้เลยเนาะ
ได้เลย
ว้าวมาม่าขอกินคำเดียวเลยได้ไหม
กินหลายๆ
กินหลายๆ โอเคค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ
บูกิบูกิน
เยลลี่ไข่ดาวครั้งแรกจ้ะพี่น้อง
หัว เทใส่ปากเลยวะ
ใช่ง่าย
อ๋อโบอยากกินอันใหญ่ไหม
อืม
เอ้า ทำไมมันมีเครื่องบินกับหมู
แซ่บด้วยจ้ะพี่น้อง
แล้วก็เป็ด
เราเม็ดปอแปะปอแปะก็ไปแตกในปากเข้ามาเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ โอเคเลยเมนูนี่ โอเค เดี๋ยวมาจะให้ใหม่
ได้เลย ของโบ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวโบถือเยลลี่ไว้ก่อนนะจ๊ะ
โบอยากกินไหน
อ่ะถือเยลลี่รอนะจ๊ะพี่น้องมันก็จะเป็น มีเยลลี่เป็นแพ็คแบบนี้ให้ได้จ้ะเป็นเยลลี่ไข่ดาวด้วยจ้ะพี่น้อง
โบอยากกินอะไรไหมอ่ะนั่นนั่นอ่ะ
และตามด้วยเม็ดเปาะแปะจ้ะแล้วก็ช้อนนะคะ และก็ กระทะน้อยๆจ้ะพี่น้อง อันดับแรกเราเทใครคะตัวนี้คือเทอะไรใส่
อืมเป็น น้ำมัน
<laughs> ถ้าเปรียบเทียบกับซ้ำน้ำมันเลยจ้ะพี่น้องเป็นเม็ดปอแปะปอแปะด้วยจ้ะพี่น้องแต่ถือว่าแกะยากอยู่ด้วยจ้ะ
บู
ใช่ค่ะ
ได้เลย หมาน่ารักเลยมาหมาก็เก็ได้โบ
ใช่ไงคะเอามาจะทอดไข่ดาวให้แรมโบ
อืมทำไม
พรุ่งนี้แรมโบจะไปไหนคะ
ไป ที่ทะเล
ไม่ค่ะพรุ่งนี้แรมโบจะไปไหน
ไป ไปโรงเรียน
ใช่ค่ะพรุ่งนี้มื้ออื่นได้จ้ะพี่น้องแรมโบกับเปิดเทอมมื้อแรกได้จ้ะบ่ฮู้ว่าจะเป็นยังไง สิไปดื้อจนคุณครูปวดหัวปานใดก็บ่ฮู้ได้จ้ะ
บอแมนบอแมนคุณครูปวดหัว
โบไม่ดื้อใช่ไหม
ไม่ดื้อ
อ๋อโบจะไม่ดื้อโบสัญญาแล้วใช่ไหมคะ
สัญญาแล้ว
โบจะร้องไห้กลับบ้านไหม ไม่ร้องใช่ไหม
ไม่หรอ
โอเคค่ะ ว้าว
อืม
ถ้าโบไม่ดื้อมาม่าก็จะซื้อเยลลี่ไข่ดาวให้อีกโอเคไหมคะ
ไปเลย
โอเคไหมสัญญากันก่อน โอเคอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะทอดไข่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 เอาโบทอดไข่ก่อนทอดไข่ให้สุกก่อนค่ะ
ไปเลย
ว้าวคนคนคน อุ้ยสุกแล้วเหรอคะว้าย จักสุกโบสุกเลยจ้ะพี่น้อง ญาติโบได้กิน กินให้หมดค่ะกินให้หมด อร่อยมากไหม แซ่บบ่ อร่อยไหมแซ่บแซ่บทำไงคะ
แหละ
ถือใจเล็กหน่อยได้จ้ะพี่น้อง ขอแนะนำด้วยจ้ะ ถือว่าเป็น ขนมที่เสริมสร้างจินตนาการอีกอย่างหนึ่ง <laughs> แต่เสียอย่างเดียวจ้ะ แกะยาก <laughs> ถ้าไหนเล็กหน่อยแกะกินเองนี่ยากด้วยจ้ะพี่น้อง
โบ โบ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 กินโบไม่ได้กินจนหน้าเลย
เออโบไม่ได้กินตั้งนานเลย อ๋อ โบกินเมื่อไหร่ล่าสุด
อืมกินคำใหญ่
กินคำใหญ่ <laughs> โบไม่กินคำน้อยเหรอ
ไม่กินคำน้อยกินคำใหญ่
อ๋อ อันดับแรกเราเทอะไรใส่
เอาดินอ่าน้ำมัน
ใช่ค่ะ เราจะเทน้ำมันใส่ก่อนนะคะ
ฉันรักหมาหมา
นี่ได้ เออ โบรักหมามา โอเค
แต่หมาหมาต้องซื้อเยลลี่ไข่ดาวให้บู
ได้เลยค่ะ โบต้องเป็นเด็กดีนะคะ มามาถึงจะซื้อให้ โอเค ได้เลย มา มาแกะเยลลี่ไข่ดาวให้
นี่มันของโบแน่นอนอ่ะ
ใช่เลย ของโบแน่นอน มามาแกะเยลลี่ไข่ดาวให้เดมโบแล้วโบโบต้องทำยังไง
อืมกิน
กิน ต้องขอบคุณมาม่าไหม
คุณหมาหมา
ขอบคุณ โอเค ว้าว ไข่ดาวสวยจังเลย
ว้า
แป๊บนึง
ว
แป๊บนึง เราจะทอดไข่หลายๆฟองเนาะ
ได้เลย
อย่าเพิ่งกินนะ อย่าเพิ่งกินนะ เราทอดไข่อีกฟองนึงเนาะ แล้วเราจะกินพร้อมกันไหม
เลย กินเข้ากัน
โอเค ได้ค่ะ มาม่าขอกินด้วยได้ไหมคะ
ได้เลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันจะปาดไข่ดาวแล้วก็ปาดไข่เขียวด้วยนะ
โอ้มีไข่เขียวด้วยเหรอคะ
แล้วก็ปาดด้วยปาดปาดกินเลยปาดคำน้อยหน่อยนิดเดียว
อ๋อ อ๋อ โอเค ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวฉันก็เอาช้อนเนี่ยปาดเลย
โอเคค่ะ
ปาดหัวมันเลย
อ๋อ โอเคค่ะ
ปาดปาดหัวไข่ดาวเลย
ทำไมต้องปาดหัวไข่ดาวด้วยคะ
ไง
เดี๋ยวไข่ดาวไม่สวยนะคะ
ปาดหัวไข่ดาวมันจะไม่มีแล้วกินไข่ดาวเข้าไป
อ๋อ อ๋อ โอเคได้ค่ะ ว้าว
มาหมาทำไมกินเร็วจัง
มาม่ายังไม่ได้กินเลย มาเพิ่งกินไปอันเดียว มีแต่ละโมกินหมดเลย
โอ้โหย่านโบไม่ได้กินเลยโบไม่ได้กิน
<laughs> โบไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กินเลย
อ๋อ
หมา
ว้าว
โบ โบกินคำใหญ่เลยโบจะกินคำเล็กๆที่เดียว
อ๋อ โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาช้อนโบล่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเอาช้อนให้นะ
เลย
โอ้ มาทอดไข่ด้วยกันค่ะ ทอดไข่พร้อมกันก่อนค่ะ ทอดไข่ก่อนค่ะ ไข่ใครจะสุกก่อนกันเอ่ย
โอ
ได้ยินเสียงไข่ปอแปะปอแปะไหมคะ
้
โบได้ยินไหม
เอ็น
อ้าว โบตัดไข่ได้เหรอ ทำไมโบ อู้ อ่ะ อ่ะ
เด็
อ่ะ ยกขึ้นมาเลยลูก อ่ะ ยกขึ้นมาเลย ว้าว ยกขึ้นมาเลย อ่ะ ยกไข่ขึ้นมาเลย ยกไข่ขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลย อร่อยไหม
เออ
อร่อยมากไหม
มากอะ
อ่ะยกขึ้นไป <laughs>
น้ำอร่อย
อร่อยไหม
น้ำอร่อยเนี่ย
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม้าซื้อให้อีกนะ ถ้าไปโรงเรียนไม่ร้องไห้หม่าม้าซื้อให้อีกโอเคไหมคะ อืม
ดังป๊อแป๊ะเลย
ดังป๊อแป๊ะเลย
เหมือน เหมือนโบ
อ้าว
เหมือนโบจะไม่ได้กิน
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ได้กิน ก็เพิ่งกินไม่ใช่เหรอคะ
กิน กินเลย
จะกินอีกเหรอคะ ถ้าถ้าหม่าม้าให้ทำไง <laughs> อร่อยไหมคะ ถ้าอร่อยทำไง
อร่อย
ขอสองโป้เลยค่ะ
เมื่อจะปังแป่งเลย
เม็ดใส่ป้องแป้งเลยใช่ไหม
อืม ปังแป่งแหละ
ป้องแป้ง สำหรับเมนูวันนี้ถูกใจแลมโบไหมคะ
ใจละหมู
ถูกใจมากไหมคะ
ใจมากเลย แต่กินดีอ่ะอยากกินตอนเนี้ย
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะให้เนาะ
เอ้าทำไมมันมีน้ำยื่นมา
ไหนน้ำยื่นมา
น้ำไข่ดาว
ก็ ใช่น้ำไข่ดาวค่ะ
น้ำไข่ดาวมันไหลออกมาได้ยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไหลให้โบกินเหรอ
ใช่ค่ะ
มัน มันก็ให้โบ
โอเคจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดติดตาม
กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เมนูกับแลมโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปได้จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย